สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็มากันที่หัวไทรแคมป์นะคะ อยู่อำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชค่ะ มาถึงก็เจอทิวสนนะคะ ก็ลานกลางเต็นท์ตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ มีเป็ดเหลือง เราจะสั่งอาหารตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีดนตรีสดนะคะ นี้เป็นน้ำสองแก้วนะคะ แล้วก็ขนมปังปิ้งเนยนมค่ะ ข้าวกะเพราไข่ดาว แล้วก็สั่งไข่เจียวมาจานหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงกุ้งไข่ดาวค่ะ ว่างๆแวะมาเที่ยวกันนะคะ เราจะได้เจอรถบัสสีเหลืองนี้นะคะ นี่ มีแพะด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ